สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาเจอกัน ก็จะเป็นการติวข้อสอบ ONET ค่ะ วิชาภาษาไทยของพี่ๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นั่นเองนะคะ ซึ่งพี่ๆเขาปีที่แล้วเนี่ยก็เพิ่งจะสอบไปนะคะ เป็นข้อสอบจริงกันเลยทีเดียวนะคะ ก็จะมีทั้งหมดกี่ข้อนั้นเดี๋ยวน้องๆไปเริ่มติวกันเลยนะคะ
และสำหรับ EP นี้นะคะก็จะเป็นในตอนที่ 2 แน่นอนว่ามี 2 ข้อนะคะ ตอนที่ 2 ที่ว่าเนี่ยเราก็จะเป็นแบบอัตนัยนั่นเองนะคะ ก็จะมีง่ายๆบอกไปแล้วว่ามี 2 ข้อคือข้อ 21 และข้อ 22 นะคะสำหรับข้อ 21 แล้วก็ข้อ 22 เนี่ยถึงจะมี 2 ข้อแต่ว่าข้อละ 10 คะแนนกันเลยทีเดียว ทุกคนคิดว่าเยอะไหมเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นข้อเขียนไงก็เลยต้องคะแนนเยอะนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนดีเขียนได้เขียนตรงประเด็นเนี่ยก็แปลว่าเก็บข้อละ 10 คะแนนมาได้เลยนะคะ แปลว่า 2 ข้อเป็นไงมี 20 คะแนนนะคะ ง่ายๆอ่ะสำหรับการทำแบบอัตนัยนะคะ ก็มีโจทย์อยู่ง่ายๆค่ะ แค่เขียนตอบลงในกระดาษคำตอบนะคะ โดยใช้ภาษาไทยมาตรฐานหรือว่าภาษาไทยกลางค่ะ แล้วก็ให้เราหลีกเลี่ยงในส่วนของการใช้คำแบบว่าภาษาถิ่นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันตรงนี้ค่ะ ข้อ 21 ข้อ 21 นะคะ เขาบอกไว้ว่าให้เราเขียนเรื่องจากภาพ อันนี้คือเป็นแบบนี้ทุกปีนะทุกคนก็คือข้อ 21 เขียนเรื่องจากภาพนะคะ ด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัด แล้วก็เป็นไงคะ ไม่ต้องตั้งชื่อเรื่อง มันมีส่วนง่ายอยู่นะ คือเราอ่ะไม่ต้องตั้งชื่อเรื่องค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเขียนเป็นบทร้อยกรองนะ บทร้อยกรองคืออะไร คือแบบกลอนนะคะ ไม่ต้องแต่งกลอนมาให้อ่าน ขอร้อยแก้วธรรมดา เป็นความเรียงธรรมดานะคะ ไม่ใช้คำย่อ คำย่อคืออะไร อย่างเช่น วันนี้วันที่ 11 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2598 อย่างเงี้ย เขียนพศแบบนี้ได้ปะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไร ไม่ให้ใช้คำย่อนะคะ แล้วก็ไม่ใช้คำทับศัพท์ค่ะ คำทับศัพท์ที่เราใช้มีเยอะมาก เพราะฉะนั้นคำไหนที่มันใช้เป็นภาษาไทยได้เปลี่ยน ถ้ามันใช้เป็นภาษาไทยไม่ได้ใช้คำอื่นไปนะคะ หลีกเลี่ยงอ่านโจทย์ซ้ำๆหลายๆรอบว่าไม่ใช้คำทับศัพท์ อย่างที่บอกใช้ภาษาไทยมาตรฐานเนาะ หลีกเลี่ยงคำภาษาถิ่นนะคะ อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะ ไม่มีนะคะ ทีนี้ความยาวของการเขียนเรื่องจากภาพ ให้ใช้ความยาวแค่ 4-7 บรรทัดเยอะไหม ไม่เยอะนะคะ 4 บรรทัดเขียนแป๊บเดียวก็เสร็จ ถูกไหม 4-7 บรรทัดก็คือ 4 บรรทัด 5 6 7 เนี่ย ถ้าอยู่ในจำนวนบรรทัดเท่านี้เขาจะตรวจให้นะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเขียนไปเกิน 7 บรรทัด สมมุติเขียนไป 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 แบบเนี้ย ตรงนี้ไม่ตรวจนะคะ บรรทัดที่ 8 ไม่ตรวจนะ จะตรวจถึงแค่บรรทัดที่ 7 เท่านั้น นั่นหมายความว่าในกรณีที่เขียนไปถึงบรรทัดที่ 7 แล้วใจความยังไม่ได้ มันต้องไปถึงบรรทัดที่ 8 ค่ะ ถึงจะจบเรื่องพอดีเนี่ย อันเนี้ยเขาก็จะให้คะแนนตามความเป็นจริงว่าใจความไม่สมบูรณ์ก็อาจจะโดนหักไปบ้าง เพราะฉะนั้นบริหารให้ดีนะคะ ภายใน 4-7 บรรทัดเนาะ โอเค ตามนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันในภาพเนี่ยนะคะ เขาก็จะให้ภาพมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลายเส้นยึกๆง่ายๆนะคะ แบบนี้ทุกปีเนาะทุกคนมองลงไปในภาพค่ะ มองลงไปในภาพแล้วบอกพี่สิว่าทุกคนเห็นอะไรบ้าง แน่นอนว่าตัวละครหลักก็คือตัวไหนคะ ตัวนี้ใช่ไหม เด็กผู้ชายคนนี้นะคะ มีฟองความคิดอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเขาเห็นอะไร คนขี่รถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ ขี่อยู่บนทางเท้าบนฟุตบาทนะคะ แล้วถ้าขี่ไปโหยชนไอเด็กคนนี้แน่นอนอย่างเงี้ยก็จะล้มนะคะ แล้วก็มีคนเห็นเหตุการณ์อะไรเยอะแยะมากมาย โอเค วิเคราะห์ภาพออกมาเรียบร้อยแล้ว เขามีใครบ้างใช่ไหม เราก็ทำไงต่อคะ หลังจากวิเคราะห์ภาพออกมาแล้ว ให้เราแกะคำที่ได้ออกมา แกะคำที่ได้หมายความว่าอะไร มองเห็นภาพใครบ้าง มองเห็นภาพมีเด็ก มีอะไรต่อ มีรถมอไซค์ รถมอไซค์หรือรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม มันเป็นคำทับศัพท์ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนเป็นคำว่ารถอะไรคะ รถจักรยานยนต์ โอเคไหม โอเคนะคะ เป็นรถจักรยานยนต์แบบนี้นะคะ แล้วยังไงต่อคะพี่เราเห็นรถอะไรอีกไหม มีรถยนต์ใช่ไหม ตอนนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนคะ คาดว่าน่าจะเป็นป้ายรถเมล์นะ เป็นป้ายรอรถเมล์ รถเมล์เป็นรถเมล์ไหม ไม่ใช้รถอะไรคะ รถโดยสาร รถโดยสารคำเดียวไหม ไม่ รถโดยสารประจำทางนั่นเองนะคะ โอเคนะ อาจจะอ่านไม่ออกก็ฟังคำพูดพี่ไปนะคะ ว่ามันคือรถโดยสารประจำทาง รถมอไซค์ก็เปลี่ยนเป็นรถจักรยานยนต์ จากนั้นเขาทำอะไร เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ป้ายรถเมล์ แล้วก็ตรงนี้คือฟุตบาท ทุกคนจะชินกับคำว่าฟุตบาทใช่ไหม แต่ถ้าเป็นภาษาไทยมาตรฐานนะคะ บอกแล้วว่าไม่ใช้คำทับศัพท์ก็คือต้องเป็นคำว่าทางเท้านั่นเองนะ ในความคิดของเขาใช่ไหมคะ มีว่าจะเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ย ก็ได้คำหนึ่งละ อุบัติเหตุ แบบนี้พอเข้าใจไหมนะคะ พอได้อุบัติเหตุ เอ๊ะ ได้คำเยอะแยะมากมาย เด็กรถจักรยานยนต์ทางเท้าขับรถคิดอุบัติเหตุรอรถที่ป้ายรอรถโดยสารประจำทางแบบนี้ใช่ไหมคะ ได้คำแล้ว ทีนี้เราลองแต่งเป็นประโยคออกมา แต่งเป็นประโยคออกมาก่อนได้ว่าไงคะ มีอะไรบ้าง เราแต่งเป็นประโยคออกมาก็จะได้ว่าเด็กคนหนึ่งใช่ไหมคะ นี่เด็กคนหนึ่งตรงเนี้ยยืนรอรถประจำทางแบบนี้ได้ไหม ได้นะคะ อันนี้คือทดไว้ในใจนะ ทุกคนไม่ต้องเขียนลงไปนะคะ ก็สมมุติพี่จะเขียนให้นะ เด็กคนหนึ่งใช่ไหมคะ เด็กคน หนึ่ง ยืนรอนะคะ ยืนรอรถประจำทางใช่ไหม แบบนี้นะคะ แล้วยังไงต่อ เหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นตอนไหนตอนเช้าได้ไหม ได้นะคะ จะไปโรงเรียนแบบนี้ใช่ไหม หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนเย็นได้ไหม ได้อะเขากลับจากโรงเรียนแบบนี้ใช่ไหมคะ ในระหว่างที่เขากลับจากโรงเรียนแบบนี้เห็นไหม กำลังเดินมารอรถที่ป้ายรอรถประจำทางเพื่อจะเดินทางกลับบ้าน เขาก็เห็นรถคันนึงแบบนี้เป็นไง ได้แล้วใช่ไหมคะ อาจจะมีประโยคอีกประโยคนิดนึง อาจจะแบบว่ามีเห็นผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาบนทางเท้าอย่างเงี้ย เขาจึงคิดว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปเห็นไหม เราจะเริ่มประติดประต่อเรื่องได้ค่ะ แล้วทีนี้เราอาจจะใส่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญลงไปนะคะ อย่างเช่น ชื่อของตัวละครใส่ได้ไหม ใส่ได้นะคะ ใส่ชื่อตัวละครได้นะ ใส่ชื่อ ตัวละคร อันนี้ก็ อาจจะช่วยในเรื่องของคะแนนด้านความคิดสร้างสรรค์นะคะ เพราะว่าเราแบบไม่ใช้คำว่าเขาคนนั้น เด็กผู้ชายคนนี้ เด็กผู้หญิงคนนั้น ไม่ เราใส่ชื่อให้เขาไปเลย อย่างเช่นเด็กชาย A เด็กชาย B แบบเนี้ย แต่ทุกคนเอาชื่อที่มันแบบดูมีอะไรมากกว่านี้นะ ไม่เอาชื่อง่ายๆนะคะ เด็กชายต้นกล้า เด็กชายต้นข้าว เด็กหญิงใบไผ่อย่างเงี้ย อะไรก็ได้ใส่ลงไปเลยนะคะ ทีนี้พอได้เรียบร้อยแล้ว พี่มีข้อสังเกตให้ทุกคนอีกอย่างหนึ่ง นะคะ มีข้อสังเกตให้ทุกคนอีกอย่างหนึ่ง ขอลบตรงนี้ออกสักครู่เนาะ บอกแล้วว่าได้คำแล้วนำมาแต่งประโยคใช่ไหมคะ แต่งประโยคเสร็จแล้วทำไงต่อ เอามาเรียงเป็นประโยคต่อๆกัน แต่ทีนี้ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่ง อันนี้มาร์กไว้สีแดงๆเลยนะคะ ก็คือในแต่ละภาพที่เขายกมาให้ในแต่ละปีนะคะ ในภาพ นะคะ ทุกภาพที่เขายกมาให้จะมีการพูดถึงเรื่องหนึ่งที่สำคัญ นั่นก็คือเรื่องคุณธรรม8ประการ ทุกคนรู้จักคุณธรรม8ประการไหม คุณธรรม8ประการ สำหรับคุณธรรม8ประการนะคะ เป็นยังไง เรามาดูกัน คุณธรรม8ประการ ใช่ไหมคะ ก็คือมีอะไรบ้าง มี1ค่ะ ขยัน มีขยันแล้วก็มีอะไร มีประหยัด นะคะ ขยัน ประ หยัด อะไรต่อคะ ซื่อสัตย์ มีซื่อสัตย์ต่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วอะไรต่อคะ มีวินัยใช่ไหมคุณธรรม8ประการใครรู้จักบ้าง มันมีอะไรบ้าง นี่ไง มีขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ มีวินัย แล้วก็สอเสือทั้งหลายทั้งปวงค่ะ สุภาพใช่ไหม สุภาพ สะอาด สามัคคีนะคะ สามัคคีและมีน้ำใจนะคะ มีน้ำใจแบบเนี้ย อันนี้คือคุณธรรม 8 ประการ ซึ่งเขาจะสอดแทรกเข้ามาในแต่ละภาพของแต่ละปีที่เขาเอามาให้เราดู ถามว่าเอาไปใช้ทำไมคะทีนี้ คุณธรรม 8 ประการนะคะ ให้น้องๆดูว่าภาพแต่ละภาพที่เขามาให้ มันตรงกับคุณธรรมเรื่องไหน อย่างเช่นการที่เอามาขี่รถอยู่บนทางเท้าแบบเนี้ย มันเป็นไงคะ ผิดกฎจราจร การที่ทำผิดกฎจราจรหรือว่าละเมิดกฎจราจรแบบนี้แปลว่าเขาเป็นคนที่ขาดอะไร ขาดความขยันไม่เกี่ยว ขาดความประหยัดไม่ใช่ ขาดความซื่อสัตย์ไหม ยังไม่ถูก ขาดความมีวินัยถูกไหม นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณธรรมจากภาพเนี้ย ก็คือเรื่องของการมีวินัย เพราะเขาไม่มีวินัยใช่ไหม เขาฝ่าฝืนกฎระเบียบของสังคมของกฎจราจรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นให้น้องๆดึงคำเหล่านี้ 8 คำนี้มาใช้ด้วย แต่ไม่ใช่ดึงมาทั้ง 8 คำ เอามาเฉพาะคำที่เกี่ยวข้องอย่างที่บอกไปภาพนี้เป็นภาพของการขาดความมีวินัย เพราะฉะนั้นก็ดึงเรื่องของการมีวินัยมา ปีที่ผ่านๆมาอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ ความมีน้ำใจ ความประหยัด ความขยันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ปีนี้ ปีเนี่ยล่าสุดเลยนะคะ คือเกี่ยวกับความมีวินัย ไม่แน่ปีของเราที่กำลังจะสอบนี้อาจจะเป็นเรื่องของความสุภาพสะอาดซื่อสัตย์อีกรอบก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้พอรู้แล้วว่าภาพนี้เกี่ยวกับคุณธรรม 8 ประการเรื่องไหน เราก็นำมาคิดต่อ เหตุการณ์นี้ควรจะเป็นยังไง ควรจะพูดถึงอะไรถึงจะเกี่ยวกับเรื่องของการมีวินัยใช่ไหมคะ เรียบเรียงในหัวเรียบร้อยแล้ว เรามาลองเขียนกัน และทีนี้พี่ก็เขียนให้นะคะ อย่างที่บอกไปเขียนให้ถึง 4-7 บรรทัดนะ ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 จริงๆ 7 อันนี้อาจจะไม่นับเป็นบรรทัดที่ 7 ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเลยลงมานิดนึงใช่ไหม ทุกคนก็เขียนประมาณตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ มันก็จะได้เยอะอยู่เนาะเนื้อเรื่องนะคะ 4 บรรทัดก็จบเนื้อเรื่องได้แล้วใช่ไหม จริงๆถ้าเราคิดดีๆนะ ทุกคนก็พยายามเรียบเรียงประโยคที่เราได้ดีๆนะคะ ว่าเราได้ประโยคมาว่าอะไรบ้าง อย่างเช่นดูตรงนี้พี่ก็จะใส่เป็นบอกแล้วว่าตัวละครใส่ชื่อได้ไหม ตัวละครใส่ชื่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยแทนให้เขาว่าเขาชื่อปกป้องค่ะ เช้าวันนี้นะคะ ปกป้องมายืนรอรถประจำทาง ที่ป้ายรถโดยสารเช่นเดิมใช่ไหม รถประจำทางแทนคำว่าอะไรคะ แทนคำว่ารถเมล์หรือรถบัสหรือรถอะไรสักอย่างนะคะ ที่ป้ายรถโดยสารเช่นเดิม ในขณะที่เขากำลังรออยู่นั้นนะคะ ก็สังเกตเห็น2คนนะคะ คน2คนขี่จักรยานยนต์ ขี่รถจักรยานยนต์ค่ะ แทนคำว่าอะไร ขี่รถมอไซค์ถูกไหม มอไซค์เป็นคำทับศัพท์เปลี่ยนมาใช้เป็นรถจักรยานยนต์ค่ะ ไปบนทางเท้า ทางเท้าแทนคำว่าอะไรนะ ฟุตบาทอย่างเงี้ย ซึ่งมีผู้คนเดินไปมานะคะ อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ใช่ไหม ปกป้องก็เลยคิดว่าหากพวกเขามีวินัยในการขับขี่ และควรเคารพกฎจราจรให้มากกว่านี้นะคะ ทุกชีวิตเนี่ยก็เป็นไงคะ ก็จะปลอดภัย เพราะการกระทำที่เขาทำอยู่ตอนนี้เขาทำไง เขาละเมิดกฎใช่ไหมคะ ขี่อยู่บนทางเท้าก็อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุนั่นเองอย่างที่บอกไปนะ อันนี้จบแล้วเห็นไหม ได้เนื้อเรื่องแล้ว มันง่ายด้วยตรงที่ว่าเราไม่ต้องตั้งชื่อเรื่องค่ะ พอได้บรรทัดครบแบบนี้เป็นไง เก็บคะแนนได้ง่ายๆเลย ส่วนเรื่องอื่นๆ เช่นการเขียนคำผิด การใช้คำไม่ถูกความหมายแบบนี้ก็ ระวังด้วยนะคะอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกคนจะเห็นว่าอ่ะพี่คะทำไมตรงนี้มีตึ๊ดอะไรอย่างนี้ อันนี้ใช้ในกรณีที่เราฉีกคำหรือว่าความหมายที่มันแบบว่าคำบางคำที่มันต้องอยู่ด้วยกันถึงจะมีความหมาย แต่เราเขียนไม่พอค่ะ หมดบรรทัดแล้ว เราก็อย่าลืมเขียนตึ๊ดตรงนี้ด้วยนะ เพราะว่าเป็นการฉีกคำ ถ้าเราใช้แบบนี้ คนตรวจนะคะ ผู้ตรวจเขาก็จะรู้ว่านี่คือเราต้องการสื่อคำว่าอะไรนั่นเองนะคะจบไปแล้วนะ ข้อที่1 ต่อไปเราไปดูอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อที่ 22 ไม่ใช่แค่ของวันนี้แต่ของชุดนี้เลยทีเดียว ข้อที่ 22 ค่ะ อ่านโจทย์เขาบอกว่ายังไง เขาบอกว่าจงสรุปใจความสำคัญของบทอ่านต่อไปนี้ใช่ไหม ให้เขียนด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ โดยใช้ภาษาไทยมาตรฐานเหมือนเดิมนะคะ ความยาวไม่เกิน 3 บรรทัด เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไร ถ้าเขียนเกิน 3 บรรทัดเป็นไงคะ ไม่ตรวจนะ โอเค ทีนี้การสรุปใจความสำคัญเนี่ย อย่างแรกที่เราต้องทำในการสรุปใจความสำคัญเลยก็คือการที่เรา อ่านทั้งหมดก่อนใช่ไหมคะ บทอ่านทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมด 3 ย่อหน้า ทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเยอะจังเลยต้องทำไงคะพี่ อ่านไปก่อนนะคะ อ่านให้เรียบร้อยทั้ง 3 ย่อหน้านะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกัน อ่านค่ะ ช็อกโกแลตใช่ไหมคะ เขาให้มาว่าไง เริ่มกันที่ย่อหน้าแรกนะคะ ย่อหน้าแรกเขาพูดว่าไง ช็อกโกแลตใช่ไหมทุกคนน่าจะอ่านได้ใช่ไหมคะ ช็อกโกแลตเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก เพราะมีรสชาติอร่อยค่ะ ชาวสเปนเป็นชาติแรกๆที่ค้นพบความอร่อยของช็อกโกแลต โดยการเติมน้ำและน้ำตาลอ้อยลงในโกโก้ แล้วนำไปต้มจนเดือด ต่อมาก็ได้มีการเติมส่วนผสมที่เป็นเครื่องเทศ เช่น อบเชย กานพลู ลูกผักชี และอื่นๆ และเพิ่มความหอมมันด้วยเมล็ดอัลมอนด์ จากนั้นช็อกโกแลตจึงแพร่หลายไปสู่ประเทศอื่นๆ ย่อหน้าที่ 1 ต่อไปย่อหน้าที่ 2 นะคะ แม้ช็อกโกแลตจะได้รับความนิยมมาก แต่ก็มีคนบางกลุ่มมีความเชื่อผิดๆว่าช็อกโกแลตมีผลเสียต่อร่างกาย เช่นทำให้เกิดสิว แต่จริงๆแล้วการเกิดสิวนั้นไม่ได้เป็นผลมาจากการรับประทานอาหารค่ะ ส่วนความเชื่อที่ว่าช็อกโกแลตมีคาเฟอีนอยู่มากนั้น ความจริงมีอยู่เพียงเล็กน้อย เพราะช็อกโกแลต 1.4 ออนซ์จะมีคาเฟอีนอยู่เพียง 6 มิลลิกรัม ซึ่งถือว่าน้อยมาก สำหรับคาเฟอีนที่จะส่งผลต่อร่างกายคือต้องกินในปริมาณมากกว่าเท่าไหร่ 200 มิลลิกรัมต่อวันนะคะต่อมาค่ะสุดท้ายจริงๆแล้วช็อกโกแลตเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมาก มีการพิสูจน์แล้วว่าสารประกอบในช็อกโกแลตมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง และลดอัตราการเกิดโรคหัวใจ แม้ว่าช็อกโกแลตจะมีประโยชน์มากดังที่กล่าวไป แต่เราควรจะรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม เพราะถ้ารับประทานมากไป ก็อาจเพิ่มปริมาณคอเลสเตอรอลได้ ดังนั้นจากที่เป็นประโยชน์ก็อาจกลับเป็นโทษได้ หลังจากที่อ่านมาทั้งหมดทั้งมวลทั้ง3ย่อหน้าทุกคนคิดว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ตอนนี้ ช็อกโกแลตถูกไหม เพราะว่าเริ่มต้นด้วยคำว่าช็อกโกแลตค่ะ เพราะฉะนั้นตัวเอกของเรื่องของเราในวันนี้ คือช็อกโกแลต โอเค อ่ะ ทีนี้ช็อกโกแลตแล้วเรียบร้อยนะคะ การที่จะสรุปใจความสำคัญเนี่ย ก็คือหน้าที่ที่เราต้องทำคือไปหาใจความสิ เขาบอกกำหนดว่าไม่เกิน3บรรทัดใช่ไหม เพราะฉะนั้นพี่จะกำหนดให้ทุกคนง่ายๆว่าตอนนี้เรามีกี่ย่อหน้า มี3ย่อหน้า เราจะตัดออกมาค่ะ ย่อหน้าละ1ใจความ เขามี3ย่อหน้าไง เพราะฉะนั้นใน1ย่อหน้าเนี่ยมี1ใจความ โอเค ทีนี้ย่อหน้าที่2จะเป็นอีก1ใจความ เป็น1บรรทัดนะ แล้วก็ย่อหน้าที่3เป็นย่อหน้าสุดท้ายใช่ไหมคะ เอามาอีก1ใจความให้มันได้อีก1บรรทัดพอดี มันก็จะได้ไม่เกิน3บรรทัดเข้าใจไหมคะ ย่อหน้าละ1บรรทัดเนาะ มี3ย่อหน้านะคะ แต่โดยทั้งหมดทั้งมวลเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรนะ ช็อกโกแลตค่ะ เพราะฉะนั้นตอบคำถามตัวเองต่อไปนะคะ ว่าใครช็อกโกแลต ต่อไปเป็นยังไงคะ หน้าที่ต่อไปของเราก็คือการไปดูทีละย่อหน้า แล้วก็ตัดส่วนที่เรียกว่าพลความ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าส่วนที่มันเป็นรายละเอียดต่างๆนะ แล้วพี่คะหนูจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นรายละเอียด เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างที่บอกนะคะสำหรับใจความสำคัญเนี่ยส่วนมากนะ เขามักจะอยู่ตรงช่วงต้นข้อความช่วงท้ายข้อความ น้อยมากที่จะอยู่ตรงกลางของข้อความค่ะ ตรงกลางมันจะเป็นอะไร มันจะกลายเป็นส่วนของส่วนขยายนะคะ เนี่ยแหละพวกใจความสำคัญมักจะอยู่ต้นๆ ไม่ก็ท้ายๆ แค่นั้นเลยนะคะ ทีนี้เราไปดูกัน เขาขึ้นต้นมาว่าช็อกโกแลตเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก จริงไหม จริง อันนี้ถือว่าเป็นอะไรคะ ถ้าขีดสีฟ้า ถ้าขีดสีเหลืองนะ ก็คือเป็นใจความสำคัญได้แล้วเนาะ ช็อกโกแลตนะคะ เป็นอาหารที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก นี่นะคะ เพราะมีรสชาติอร่อย ทีนี้หลักการต่อมานะคะ ถ้าพี่ขีดวงเล็บที่ไหนแปลว่าตรงนั้นเป็น ส่วนขยายนะคะ เพราะมีรสชาติอร่อย เป็นการให้เหตุผลซึ่งมันเป็นการขยายว่าทำไมช็อกโกแลตถึงเป็นที่นิยมไปทั่วโลกถูกไหมโอเค เพราะฉะนั้นนี้ไม่ต้องเอามาในการเขียนนะ ชาวสเปนเป็นชาติแรกๆที่ค้นพบความอร่อยของช็อกโกแลต อันนี้ได้ไหมคะ ชาวสเปนค้นพบเป็นชาติแรก โอเคได้นะคะ เพราะฉะนั้นขีดไว้ก่อนยังไม่ต้องเอามาเขียนทั้งหมดนะ เพราะการที่จะมาเขียนสรุปใจความสำคัญมันมีอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ ขีดไว้ก่อนว่านี้คือใจความสำคัญนะ ทีนี้ไปดูค่ะ โดยการเติมน้ำและน้ำตาลอ้อยลงในโกโก้แล้วนำไปต้มจนเดือด อันนี้มันเป็นอะไร มันเป็นการทำช็อกโกแลต ถูกไหม ชาวสเปนเขาค้นพบโดยการเติมน้ำตาลอ้อยอะไรเงี้ย อย่างที่บอกมันเป็น พลความนะคะ เป็นส่วนขยายเป็นส่วนรายละเอียดนะคะ ไม่ได้เป็นใจความสำคัญ เพราะฉะนั้นใส่วงเล็บไว้ก่อนเลยนะ ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย ปึ๊บ เติมน้ำและน้ำตาลอ้อยเนี่ยเป็นวิธีการทำช็อกโกแลตหมดเลยใช่ไหมคะ จนมาถึงตรงนี้เพิ่มความหอมมันด้วยเมล็ดอัลมอนด์จนจบตรงนี้นะคะ การทำช็อกโกแลตตรงนี้มันเป็นส่วนอะไรนะ เป็นส่วนรายละเอียดนะคะ เอามาไหม ไม่ต้องเอามา โอเคไหมคะ พวกยกตัวอย่างเหมือนกันนะ ไม่ต้องเอามานะคะ เช่นอะไรแบบเนี้ย ไม่ต้องเอามาเด็ดขาดนะคะ อ่ะทีนี้มาดู จากนั้นช็อกโกแลตจึงแพร่หลายไปสู่ประเทศอื่นๆ อันนี้ได้ไหม ได้นะคะ เพราะว่ามันอยู่ในใจความเดียวกันกับตรงที่ว่าช็อกโกแลตได้รับความนิยมไปทั่วโลก ถูกค้นพบโดยชาวสเปนแล้วจึง แพร่หลายไปสู่ประเทศอื่นๆนะคะ แบบนี้ จบไปแล้วหนึ่งย่อหน้า ทีนี้มาดูย่อหน้าที่2ค่ะ แม้ช็อกโกแลตจะได้รับความนิยมมากใช่ไหม แต่ก็มีคนบางกลุ่มค่ะที่มีความเชื่อผิดๆว่าช็อกโกแลตส่งผลเสียต่อร่างกายอย่างนี้อ่ะทีนี้เห็นอะไรไหม เห็นคำว่าเช่นทำไงคะ เปิดวงเล็บรอไว้เลย มันเป็นอะไร เป็นรายละเอียดแน่ๆนะคะอ่ะเป็นรายละเอียดแน่ๆ เป็นรายละเอียดของอะไร ของการที่เขาบอกว่ามีความเชื่อ เชื่ออย่างแรกคือทำให้เกิดสิวใช่ไหม นี่ก็ตัดทิ้งไปเลย ไม่เกี่ยวนะคะ ไม่ได้เป็นผลมาจากการรับประทานอาหาร ส่วนความเชื่อที่ว่ามีคาเฟอีน รายละเอียดอีกไหม รายละเอียดอีก จนทีนี้มาเจอ ตัวเลข พี่คะตัวเลขเอามาได้ไหม ไม่ต้องนะคะ ตัวเลขเป็นอะไรเลย ตัวเลขเป็น รายละเอียดเหมือนกันเลยนะคะเนี่ย6 มิลลิกรัม ถือว่าน้อยมากอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม มันเป็นรายละเอียดหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ใจความสำคัญของย่อหน้าที่2อยู่แค่ตรงนี้ มีคนที่มีความเชื่อผิดๆค่ะ จบไหม จบนะคะ นี่อ่ะ เดี๋ยวเรามาขีดตรงนี้เนาะ มีคนบางกลุ่มใช่ไหมคะ มีความเชื่อผิดๆว่าช็อกโกแลตส่งผลเสียต่อร่างกาย ตรงนี้ไม่ต้องเอามาก็ได้นะคะ แม้จะได้รับความนิยมมากอันเนี้ยก็ไม่ต้องเอามาเหมือนกันนะ เอามาแค่ตรงที่ขีดสีเหลืองไว้นะ ตรงนี้คือใจความสำคัญ ทีนี้ไปดูกันต่อค่ะ จริงๆแล้วช็อกโกแลตเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมาก มีการพิสูจน์แล้วว่าเป็นไงคะ สารประกอบในช็อกโกแลตมีส่วนช่วยในการป้องกันโรค เนี่ย อันนี้เป็นไงอีกแล้วคะ เป็น รายละเอียดใช่ไหม ตรงนี้มีการพิสูจน์แล้วว่า โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย ดังกล่าวไปอ่ะ จนถึงตรงนี้อ่ะ เอาง่ายๆนะคะ รายละเอียดอยู่ตรงนี้นะ เพราะเป็นการพูดถึงรายละเอียดต่างๆของช็อกโกแลตว่าสามารถช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง การเกิดโรคหัวใจอะไรอย่างเงี้ย มีประโยชน์มากๆเลย แล้วยังไงต่อคะ นี่อ่ะ ขีดไว้ก่อนเนาะ ใจความสำคัญอยู่นี่ค่ะ จริงๆแล้วเป็นอาหารที่มีประโยชน์มาก แต่เป็นไงคะ ควรจะรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม เพราะเห็นคำว่าเพราะใช่ไหมอ่ะ เพราะเหมือนคำว่าเพราะมีรสชาติอร่อยอย่างเงี้ย เป็นส่วนขยายนะคะ เป็นส่วนรายละเอียดไม่ต้องมา เพราะถ้ารับประทานมากเกินไปอาจเพิ่มปริมาณคอเลสเตอรอลได้ ดังนั้นจากอันเนี้ยไม่ต้องเอามา ทีนี้ขีดออกหมดละ รายละเอียดเอาออกหมดไปแล้วนะคะ เหลือแค่อะไรคะ เหลือแค่ใจความจริงๆละ ใจความจริงๆมีแค่สีเหลืองๆใช่ไหมที่ขีดไว้ก็คือช็อกโกแลตเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ชาวสเปนเป็นชาติแรกๆที่ค้นพบความอร่อยของช็อกโกแลต คนบางกลุ่มมีความเชื่อผิดๆว่าช็อกโกแลตส่งผลเสียต่อร่างกาย จริงๆแล้วช็อกโกแลตมีเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมาก แต่ควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม แบบเนี้ยถามว่าเอาลงมาเลยได้ไหมคะ ได้ แต่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่เราต้องใช้ เอาลงมาเลย แต่ว่าทุกคนต้องใช้ คำสันธานในการเชื่อมด้วย ต้องใช้ คำสันธานพี่คะคำสันธานคืออะไร คำสันธานก็คือพวกคำว่าและกับแก่แต่ก็อะไรเงี้ยใช่ไหม ต้องใช้คำสันธานนะคะ สันธาน ในการเชื่อมประโยคที่เราจะเอาลงมาเขียนนี้ด้วย ไม่ใช่เขียนเอาลงมาแล้วเขียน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 ต่อไปเลย ไม่ได้นะคะอ่ะใช้สันธานเชื่อมตรงนี้ใช่ไหมที่พี่เขียนไว้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นอ่ะตรงนี้นะคะ ใช้คำสันธานเชื่อมตืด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 อย่างที่บอกสันธานเป็นหน้าที่เชื่อมคำอยู่แล้วเนาะอ่ะพอเอาลงมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เชื่อมกันบางคำบางประโยคเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนภาษาเขียนมากเกินไป เราอาจจะนำมาเปลี่ยนให้มันเป็นภาษาของตัวเองอย่างเช่นดูประโยคนี้นะทุกคนนะคะดูตรงนี้ ชาวสเปนเป็นชาติแรกๆที่ค้นพบความอร่อยของช็อกโกแลตเราอาจจะเอามาแค่ว่าถูกค้นพบโดยชาวสเปนได้ไหมได้ช็อกโกแลตถูกค้นพบโดยชาวสเปนแบบนี้ก็ได้นะคะหรือชาวสเปนค้นพบเป็นชาติแรกจบไม่ต้องมาค้นพบความอร่อยของช็อกโกแลตไม่ต้องเอามาเยอะนะคะบอกแล้วอย่าเยอะใช่ไหมการสรุปใจความสำคัญท่องไว้ว่าอย่าเยอะนะโอเคทีนี้พอเอาลงมาเหลืองๆพวกนี้เอาลงมาแล้วนะคะใจความลงมาปุ๊บใช้สันธานเชื่อมเราก็จะได้ออกมาประมาณนี้3บรรทัดใช่ไหมนี่เลยนะคะ ช็อกโกแลตเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกถูกค้นพบโดยชาวสเปนเป็นไงนี่คือย่อหน้าแรกบอกแล้วว่าเอามาย่อหน้าละ1บรรทัดใช่ไหมคะนี่คือย่อหน้าแรกต่อมาย่อหน้าที่2บอกว่าไงคนบางกลุ่มใช่ไหมคะที่เขาบอกมีความเชื่อผิดๆว่าช็อกโกแลตส่งผลเสียต่อร่างกายแล้วเขาก็ยกตัวอย่างมาต่างๆนานาใช่ไหมคาเฟอีนเอยเกิดสิวเอยซึ่งเป็นไงคะพี่บอกแล้วไม่ต้องเอามานะแล้วก็เอามาแค่นี้ก็ได้อีก1บรรทัดแล้วเรียบร้อยนึกออกไหมและทีนี้เป็นไงคะสุดท้าย แต่จริงๆช็อกโกแลตมีประโยชน์หากรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม เป็นประมาณนี้ใช่ไหมคะเนี่ยแหละอย่างที่บอกไปเห็นคำว่าแต่ไหม คำว่าแต่ก็คือเป็นคำสันธานค่ะที่เอามาเชื่อมระหว่างอันนี้ไง เชื่อมระหว่างประโยคแรกคือเขาบอกว่า ช็อกโกแลตมันมีผลเสียต่อร่างกายนะกับเชื่อมอีกอย่างหนึ่งคือช็อกโกแลตมันมีประโยชน์ต่อร่างกายเป็นไงคะต้องรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมมันมีความขัดแย้งกันก็เลยต้องใช้คำว่าแต่อย่างเงี้ยการใช้คำสันธานในการเชื่อมเราก็ต้องคำนึงถึงความหมายของประโยคด้วยถ้าเป็นประโยคที่มันไปด้วยกันคล้อยตามกันเนี่ยค่อยใช้คำว่าและกับคำว่ากับ แต่อันนี้มันเป็นไง อันนึงบอกเกิดผลดีอันนึงเกิดผลเสียต่อร่างกาย มันก็ต้องใช้คำว่าแต่ที่มันขัดแย้งกันนั่นเองนะคะ โอเค ทุกคนน่าจะมองภาพออกเนาะว่าย่อหน้าละ1บรรทัด ย่อหน้าละ1บรรทัด แล้วก็ย่อหน้าละ1บรรทัด แบบนี้ 3 บรรทัดพอดี พยายามตัดรายละเอียดออกนะคะ รายละเอียดพวกยกตัวอย่างการพูดถึงอะไรต่างๆนานาที่มันไม่เกี่ยวนะ แล้วก็จำไว้ว่าใจความมักจะอยู่ช่วงต้นๆของข้อความนะคะ พยายามมองให้ออก ตัวลงตัวเลขไม่ต้องเอามายกตัวอย่างไม่ต้องเอามานะคะ โอเค ก็จะได้ตามนี้เลยนะคะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้กลับมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ น้องๆอย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe รอไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือวิชาอื่นๆที่อาจจะตามมาได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย